เชื่อไหมคะ ปัจจุบันเนี้ย โรคที่เกิดขึ้นน่ะโรคเรื้อรังเกิดขึ้นจากการที่ เราอ่ะกินขาดหรือกินเกินเท่านั้นนะคะนะคะ คือกินขาดก็ขาด โปรตีนนะคะ วิตามินและเกลือแร่นะคะ วิตามินและเกลือแร่ แล้วเกินนะเกินแป้งน้ำตาลไขมันก็เป็นส่วนเกินทำให้เกิดโรคได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะโรคเสื่อมอีกโรคหนึ่ง ร่างกายเรามีการเสื่อมนะคะ อย่างพี่พานะคะพี่พาชอบตัวนี้ค่ะ น้ำมันอีพีนิ่งโรสเม็ดสีดำๆค่ะ เพราะเป็นตังกุยและขิงนะคะทำให้ช่วยของเรื่องพี่พี่พาเป็นคนที่อายุหกสิบ หกสิบสี่เหลืออีกไม่กี่เดือนจะเข้าหกสิบห้า ขอแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะ ผิวพี่พาจะแห้งนะคะ เป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้ว แล้วก็พอแห้งเรารู้สึกคันตามผิว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเขาบอกว่าไปอบรมมาเขาบอกว่ามันช่วยของเรื่องฤดูขาวด้วย แล้วก็ของเรื่องผู้หญิงสมดุลผู้หญิง และวัยทอง พี่พาก็เกินวัยทองแล้วแหละ เพราะมันหกสิบฝาแล้วใช่ไหมคะ แต่ข้อสำคัญคือมันแห้ง แห้งผิว และแห้งสิ่งที่เราที่เราสิ่งที่เรารักไงคะ แล้วปัญหาของ เอ่อคนที่อยู่ด้วยกันไม่นาน ตอนที่ช่วง สูงอายุอะทำไมถึงเลิกล้างลากัน เพราะว่า บางอย่างมันแห้งไงคะเวลาที่เรามีความมีอะไรกันนะรู้สึกมันแห้ง แต่ตัวน้ำมันอีพีนิ่งโรสมันทำให้ผิวเราไม่แห้ง ทำให้สิ่งที่เราขาดหายไปอ่ะมันเติมเต็มกับมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งพี่พาแบ่งปัน แฟนของพี่พาน่ะนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าพี่พานะคะ ก็คือประมาณหกปี แต่เราก็อยู่กันมาเนี่ยค่ะสิบกว่าปีแล้วจะยี่สิบปีแล้ว เราก็อยู่กันมาอย่างมีความสุข เพราะพี่พาดูแลชอบของเรื่องตัววิตามินซีนะคะ ตัวนี้ทำให้คอลลาเจนในผิวของพี่พา มีความชุ่มชื้น แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่พาเป็นความดันสูง มันช่วยของการยืดหยุ่นของเส้นเลือด ก็ทำให้เส้นเลือดของเราข้างในอะค่ะ ที่ความดันเพราะว่าความดันสูงอะมันจะเนื้อเยื่อของของเราจะยืดหยุ่นดี ก็จะไม่เสี่ยงที่เราจะมีเส้นเลือดปริหรือแตกก็ มันคือมันเกินยืดหยุ่นไงคะมันเป็นเหมือนกาวอะไปเคลือบ เส้นเลือดของเราด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ดูแลของเรื่องพลังงานให้กับ เซลล์เราเซลล์ปอดเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์หัวใจของเราค่ะเนาะพี่พาก็เลือกกินหลักๆอยู่ประมาณนี้ค่ะเนาะแล้วก็สำคัญก็คือมีโอเมก้าสามด้วยนะคะที่ทำให้เราอะ ดูแลของเรื่องไขข้อของเรานะคะ ตรงนี้หรือน้ำมันหรือก็การอักเสบตามไขข้อของเราอะค่ะเนาะ อยากจะบอกว่าเราลงทุนกับการที่ดูแลตัวเองค่ะ ดีกว่าใช้ เคมีเข้าไปในตัวเรานะคะ เพราะว่าพี่พาไม่ชอบทางเลือกนั้น ปัจจุบันพี่พาเองก็เป็นคนที่ไม่มียาหรือโรคประจำตัวเลย เพราะว่าเราเลือก ทางเลือกที่จะดูแลสุขภาพนะคะ ตรงนี้ของเราเองค่ะ